เค อันนี้ว่าป้าผาดจะไม่กดอะไรนะลูกนะป้าผาดโอเคโอเคเลยค่ะ อ่าเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ อ่าในเมื่อโทรศัพท์ก็ขึ้นบอกให้เราอัปเดตอัปเดตเพื่อรับกับสิ่งใหม่ๆค่ะพี่น้องแล้วตัวเราเองค่ะพี่น้องตัวเราเองอัปเดตตัวเองเร็วหรือยังในยุคของโลกโซเชียลพันนี้นะคะพี่น้องนะ ยุคราเร็วกินราเร็วหรือยุค ราเร็วกินรา เราก็ต้องอัปเดตตัวเองป้าผาดวันนี้ก็พยายามที่จะ อัปเดตตัวเองเพื่อให้ตัวเองอยู่ในโลกโซเชียลให้ได้เหมือนเหมือนเพื่อนเข้ากับน้องคนอื่นก็อยู่บนโลกโซเชียลได้เราเนี่ยคิดว่าเราอายุมากแล้วเราไปไม่ทันเด็กเราเรียนไม่ทันเพื่อนค่ะพี่น้องถ้าเราไม่หยุดเรียน ถึงว่าเรามารังเราอายุน้อยความรู้น้อยนั่นไม่ใช่ปัญหากันน้องสิ่งที่สำคัญหรือปัญหามันอยู่ที่ตัวเราว่าเรา พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วหรือยัง ถ้าหากว่าเราตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ว่าอะไรมาขัดขวางเราไม่ได้เลยครับพี่น้อง ในเมื่อเราเห็นคนหนึ่งคนเขาทำได้เขาสำเร็จได้นะครับพี่น้องและก็ คนคนนั้นจะเป็นป้าผาดเพราะป้าผาดก็เป็นหนึ่งในทองอูเหมือนกัน